สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้แม่เหมียวสิมาแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ มาสอนในถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในเวลาเดียวกันแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเข้ามาของไอ้ระบบ Android นะพี่น้องเนาะ เห็นป่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แม่เหมียวสิสาธิตให้เบิ่งอันนี้ Android ระบบ Android ได้พี่น้องค่ะ ของแม่เหมียวกับไอ้พ่อบ้านค่ะ แม่เหมียวเข้าไป กดตรงที่เขาถ่ายรูปแคมรากดเข้าไปวิดีโอแล้วเราก็กดถ่าย กดถ่ายปกตินะคะพี่น้องกดถ่ายปกติแล้วก็เราก็กดตัวนี้อยู่ข้างซ้ายมือค่ะพี่น้อง กดถ่ายรูปข้างซ้ายมือในเวลาเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิได้เทิงวิดีโอเทิงรูปถ่ายในเวลาเดียวกันสำหรับระบบไอ iOS เนาะพี่น้อง iPhone นี่หยังก็ก็กดคือกันเฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องค่ะ กดถ่ายรูปแล้วก็เฮาก็กดไอ้วงกลมไว้พี่น้องอยู่ข้างซ้ายคือกันของ iOS แล้วก็กดถ่ายในเวลาเดียวกัน แล้วเฮาก็ไปคลังรูปพี่น้องค่ะ เข้าไปเบิ่งว่าเฮาสิมีวิดีโอกับไอ้รูปภาพ เข้าไปคลังรูปภาพเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่เหมียวเข้ามาคลังรูปภาพค่ะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่แม่เหมียวเข้ามาใกล้ๆอันนี้คือรูปภาพที่แม่เหมียวถ่ายว่างหันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็วิดีโอ เนี่ย
เห็นค่ะพี่น้องกดถ่ายปกติแล้วก็เฮาก็กดตัวนี้
เนี่ยค่ะพี่น้อง
อยู่ข้าง
อันนี้คือวิดีโอ อันนี้รูปภาพค่ะพี่น้องค่ะ โอเคบ่พี่น้องค่ะ กดถ่ายวิดีโอปกติแล้วก็กดไอ้รูปวงกลมเนาะพี่น้องข้างซ้ายแล้วก็กดถ่ายรูปภาพในเวลาเดียวกันเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะแม่เหมียวก็มีทริคเล็กๆน้อยๆไอ้สิ่งดีๆมาบอก พี่น้องหลายๆคนอาจสิฮู้แล้วเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิให้พ่อบ้านเว้าเวอร์ชันภาษาอังกฤษจักหน่อยค่ะ
Just to give you a tip on if you want to take a photo during a video, you uh, this works on Android and iOS. Uh, if you press the camera symbol on your phone, select video, then if you take a video of something and whilst it's videoing, if you press the circle button, it'll take a picture.
Right, so we'll just stop that video now, and then if we take a look at the gallery, we'll see that we've got one video and and whilst it's videoing, as you can see, we've now got three photos as well. So while you're videoing, you can take photos. And that's it really. Okay.
Thank you มา